สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ดูดวงรายสัปดาห์วันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยค่ะ มาเริ่มต้นไพ่ตัวตนใบแรกของชาวราศีสิงห์กันเลยนะคะ ได้เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่า เกือบสมบูรณ์ก็คือ การหยุดชะงักบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงให้อดทนและรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะว่า ควรที่จะหาวิธีการใหม่ มีการไตร่ตรองและมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่จะ กระทำการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการงานนะคะ สถานการณ์รอบตัวนะคะ ได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้จะมีการเดินทางอย่างเร่งด่วนนะคะ เหมาะกับอาชีพคนที่ทำเกี่ยวกับ ตำรวจทหาร เป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในหน้าที่การงานของคุณ คุณอาจจะได้เดินทางกระทันหัน หรืออาจจะมีคนปองร้าย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะได้พบเจอคู่แข่งที่เล่นไม่ค่อยซื่อ เพราะฉะนั้นให้รอบคอบนะคะ ก่อนการตัดสินใจหรือกระทำการสิ่งใด ให้ระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีค่ะ อนาคตอันใกล้ได้ไพ่หกเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ เป็นคนที่ หาเงินง่ายนะคะ แล้วก็ ใช้เงินเป็น เป็นคนแฟร์นะคะ ไม่งกเงิน แต่ใครอย่ามาเอาเปรียบเช่นกัน มีความยุติธรรมนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือ ผู้คน เรื่องสนับสนุนของคุณนะคะ ได้ Queen of Swords ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง มีความมั่นใจในตัวเอง ออกจะขี้หึงขี้ระแวงนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง อาจจะรักคนยากบ้าง เป็นคนที่อาภัพด้านความรักนะคะ ต้องเหนื่อยนะคะ ถึงจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตของคุณนะคะ ได้ไพ่สิบดาบ ก่อนหน้านั้นคุณโดนหักหลังหรือมีการหย่าร้าง หรือว่า เรื่องการงานอาจจะตกงาน ความสัมพันธ์ล้มเหลว ทำอะไรไม่สำเร็จนะคะ สุขภาพก็ถึงอาจจะป่วยหนักและ และถึงเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ หรือบางกรณีอาจจะมีญาติที่เสียชีวิตแล้วก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ณเวลานี้ก็คือ มันจะ ดีต่อคนที่เป็นเจ้าของโรงงานขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่นพวกค้าขายเหล็กหรือพวกโลหะ เกี่ยวกับ พวกเครื่องจักรอะไรประมาณนี้นะคะ จะ จะไปได้ดีนะคะ จะ จะเหมาะกับดวงชะตาช่วงเวลานี้นะคะ มาดูอนาคตนะคะ ได้ไพ่สี่ดาบ อยู่ในช่วงหยุดนิ่งนะคะ เป็นการผ่านพ้นเรื่องไม่ดีมาสักระยะหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณต้องพักฟื้น สุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ ไม่ควรที่จะ เริ่มกิจการใหม่ๆนะคะ ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน อาจหกล้มบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวเล็กๆน้อยๆนะคะ มีดบาดอะไรประมาณนี้ แต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะ อยู่ในภาวะว่างงานนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณได้ ทำงานหักโหม แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเอง ณ เวลานี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ร่างกายฟ้องคุณก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นอันดับแรกๆต้นๆเลยนะคะ บางทีนะคะ อาจจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณก็เป็นได้ เป็นช่วงที่คุณควรที่จะอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ควรที่จะทำอะไร ไม่ต้องขยับอะไรมากมาย เพราะว่า จะมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณควรจะอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่ง เพื่อพักผ่อนพักฟื้นตัวเองนะคะ คิด คิดนะคิดได้นะคะ แต่คืออย่าเพิ่งกระทำการใดๆนะ เวลานี้นะคะ มาดูปัญหานะคะของชาวราศีสิงห์ได้สิบไม้เท้า เป็นช่วงที่ต้องทำงานหนักรับผิดชอบเยอะนะคะ หนักใจแล้วก็เหนื่อย ไม่รู้ว่าธุรกิจการงานตรงนี้จะ เป็นไปในทางใดบางทีอาจจะทำ อาจจะมีธุรกิจหลายตัวที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน หรือบางคนที่ ใกล้จะ สอบนะคะ เกี่ยวกับเด็กนักเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องเร่งดูหนังสือต้อง ขยันนะคะ เพื่อที่จะ ให้สอบผ่านอะไรประมาณนี้ ให้อดทนนะคะ แล้วก็ใช้ความพยายามอย่างมาก ณ ช่วงเวลานี้นะคะ มาดูการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาของคุณได้ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ คุณจะได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ คุณจะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขสบายใจ สบายกายมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ผิดหวังด้านเรื่องความรักมา ก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมเข้ากันได้ดีนะคะ มีอะไรที่เสมอเสมอกัน มีสิ่งดีๆเข้ามา ทำให้เกิดความสำเร็จ มีความผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางได้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ สำหรับ การแก้ปัญหาของคุณ คุณสามารถแก้ไขได้ มาดูความคิดภายในใจของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ได้ไพ่ Knight of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่าคุณมีการวางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ วิเคราะห์แล้ว ว่า มีผลประโยชน์ อย่างไรบ้าง คิดออกมาแล้วนะคะ เรื่องการเงินการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ ของคุณ คุณได้วางแผนตรงนี้ออกมา แล้วก็จะมีการแบ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ ด้านการเงิน ขับรถขับรานะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจเกิด อุบัติเหตุได้นะคะ มาดูแนวโน้มในอนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่ The Star คุณจะได้พบว่าความสุขที่แท้จริงของคุณนะคะ การอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องที่ เอ่อ น่ากลัวหรือ มีความทุกข์ซะทีเดียวนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณมีความสุขสบายใจมากกว่า อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ อยู่ในภาวะคนโสดก็ว่าได้ คุณเป็นคนที่เกลียดความรุนแรงอยู่แล้ว ชีวิตของคุณนะคะจะสะดวกสบายอย่าง อย่าง อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องทำงานหนักก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะมีความหวังความฝันตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรีแลกซ์และก็มีความสุขกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้นะคะ เพราะว่าคุณได้ผ่านเรื่อง หลายเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตคุณ ณ เวลานี้คุณได้รับรางวัล แห่งความเพียรพยายามของคุณมาเต็มที่แล้วนะคะ คุณได้พักผ่อน คุณมีโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ